คุยอะไรสัตว์ ก่อนจะเหลี่ยมขอให้มึงเนียนๆหน่อยเหลี่ยมโง่ๆเหลี่ยมควายๆก็อย่าเหลี่ยมเลยนายเดี๋ยวโดนต่อยอ๋อ มันไม่ผิดที่มึงลับหลังแต่ผิดที่ทำดีต่อหน้าแม่มึงคงเลี้ยงก่อยๆสันดานมึงเลยถอยสิท่ากูดูนิสัยและสันดานดูยังไงมึงก็ยังไม่มีดีเก่งแต่ลับหลังมึงก็เชิญทำไปเพราะมึงเหี้ยได้ใจกูเลยลูกเอาหมาในปากมึงออกแล้วเอาตีนกูไปวางแทนและถ้ากูด่ามึงไปถ้ามึงข้องใจมึงก็มามัดมือแทงเดี๋ยวไอ้สัตว์ เหลี่ยมทุกดอกไอ้กระจอกลูกอีดอกเหลี่ยมตลอดไอ้หน้าช่องคลอดมึงเอาตัวไม่รอดมึงควรถอดหน้ากากมึงออกถ้ามึงไม่เหลี่ยมกูก่อนกูก็ไม่เหลี่ยมมึงกลับไม่มีคนเคยบอกมึงหรอว่าแค่หมัดแย็บมันก็อาจจะทำมึงหลับมึงมันไอ้กากไอ้สัตว์ขยะมึงมันไอ้ควายห้องตายสวะมึงเหลี่ยมกูทุกดอกแต่มึงกับบอกกูเพื่อนรักโถไอ้สัตว์ไอ้นกสองหัวมึงมันทุเรศยิ่งนักไอสัตว์ไอทุเรศมึงทรยศมึงหักหลังมึงแปรพักเหมือนกับพี่เพกโถไอควายไอเสแสร้งมึงมันสวะมึงมันขยะคนเอาไปคัดแยกอ๋อ เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนแล้วก็มาเหลี่ยมกับกูเหลี่ยมทั่วไปเหลี่ยมพื้นๆกูมองยังไงกูก็รู้เหลี่ยมกับคนรอบตัวมีใครเขามองว่ามึงฉลาดเหลี่ยมควายๆกากจะตายเขามองว่ามึงมันอุบาทคุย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 ไม่แลบเยอะแล้วกันเจ็บคอ